สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ฮะ อันนี้ตูนมาเอาเต็นท์มากางไว้ครับทุกคน เพราะว่าตูนจองล็อกไว้เป็นลอยกระทงครับ ลอยกระทงมาขายออกงานลอยกระทง1วัน เพราะเขามีแค่วันเดียว นี่เขามาล้อมแล้วมีคอนเสิร์ตหมอลำ นี่ตูนมาจองไว้แล้ว นี่ ร้านคงร้านค้า ตรงไหนที่รัก เสานี้เดี๋ยวชั่วเหรอ เสาไหน ดูเขามาล้อมไว้แล้ว เต็มหมดเลยนะคะทุกคนพื้นที่ นี่เขาบอกว่าเป็นรัศมีเดียวที่มีตั้งแต่โควิดมาที่จะมีหมอลำในตรงเนี้ย เป็นบ้านนายก
บ้านนายก
ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะ
รู้เลย
<laughs> น้องแพรวทำอะไรครับ น้องแพรว
สวัสดีค่ะกางเต็นท์ค่ะวันนี้พรุ่งนี้ออกบูธกัน
ออกบูธนี่โอ้ ดูดิมาตอนคืนไฟสวยเลยโอเคเดี๋ยวตูนไปกางเต็นท์แป๊บ ก่อนนะมาก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้งานลอยกระทง ป้าน้องแพรวพาทุกคนไปเดินดูกันปะ นี่ร้านค้าเขาก็มา ตั้งไว้หลาย
ร้านเราเว้ยอะ
ร้านแล้ว พาไปเดินดู งานพรุ่งนี้นี่นะครับ มีคอนเสิร์ตหมอลำปฐมค่ะทุกคน ชอบความปลั๊กไฟ
ไฟเรามีกี่หลอด
น้องแพรวพาทุกคนเดินไปดูตรงนู้นกันปะ เราจะมีเวลาไปลอยกระทงกันไหมเนี่ย
ตามความอยู่
<laughs> กระทงจะหลงทางไหม ปีนี้เราได้ลอยกระทงด้วยกันนะที่รัก บรรยากาศ
สะพานสวย
พี่นั่งนี่ทั้งวันเลยเหรอ ป้าแพรวลงมาดูกันปะ เดี๋ยวเราไม่มีเวลาเดินดูนะเราต้องขายของ นี่โอ้มีน้ำด้วยกระทงให้ลอยอย่างเงี้ยทุกคนนะ
สวย ก็ทำแบบอย่างดีเลยนะ
โอ้ดูที่รักโอ้โห
ใส่ชุดไทยมาเนี่ย
ใส่แม่ไปหาเจ้าชุดไทย มันลอยกระทงอุ้ยทำไมเป็นอย่างงี้ทุกคน โอ้ย นั่งแล้วพรุ่งนี้ก็ขนพวกเตาแก๊ส
เขาจะซื้อแบบว่าดอกไม้ใส่หัวด้วย
อ๋อไม่เห็นที่รักเลยทำไมมืดจัง
ที่รักเขามีชุดไทยอยู่นะชุดแม่นาคเขาได้ไหม
อ๋อเออ ลองใส่ดูมาสิใส่มาลอยกระทงได้มันเหมาะกับเทศกาล ใส่มาตำหุ่งหยอก
ใส่มาตำส้มตำ
ที่รักหยอกหยอก นะฮะมา แต่ตั้งร้านเสร็จแล้วก็มากินโต้รุ่งเนี่ยน้องแพรว โต้รุ่งตรงอ่าวอุดมครับ
อร่อยนะเจง
อันนี้แบบบ้านๆแบบใส่มะละกอมะละกอก
มะกอก
<laughs> จะพูดมะละกอ
จะบอกกอกครับ
<laughs> ใส่มะละกอแพรวสั่งอะไรไปบ้างครับเนี่ยมีแจ่วด้วย
สำหรับคนที่แบบว่า เราตำแบบนี้ก็ได้นะ
เราจะมีสูตรเฉพาะ คนร้ายหลายโต้รุ่ง ฝนตกไปปล่อยๆนะทุกคน คนร้ายหลายแซ่บปะ
ไงนะ ยังไง
ใส่มะกอกแซ่บปลาแดกนวงๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วคอหมูย่าง
เอาเนื้อด้วยย่างด้วยเหรอ
นี่ เจ๊สั่งอะไรบ้าง
ใช่ไหม หนูสั่งอะไร หนูสั่งก้อยเนื้อขม นิดหน่อย เอาอย่าจุก
อันนี้คอหมูย่างใช่ไหมครับ
อันนี้หนูสั่งก้อยเนื้อขมนิดหน่อย
นี่มาแล้วครับโอ้ย
อันนี้อะไร
ข้าวต้มรวมครับที่รักอ่ะสั่งมากินด้วยกัน ว้าบ ข้าวต้มรวมแพรกินเลยครับ แจ่วขมป่ะ ข้าวต้มครับน้องแพรวโหมีก้อยขมด้วยเหรอ โอ้ มาเด้อทุกคนมา แซ่บ แซ่บบ่ครับ แป้งชิมมาชิมหน่อยดิเขาไม่ได้ชิมเลย
อืม กินก่อนก็ช่างกับสุก
นี่ฮะ ขออนุญาตในการที่ไม่มีขาตั้งกล้อง
มาถ่ายรูปไปมา แล้วถ่ายให้
อร่อย แซ่บ
เนาะ เอจานแต่เป็นจานเหมือนจานรองอ่ะ
ใช่ บล็อก เอาบล็อกกันครับวันนี้ อย่างเงี้ยแซ่บทุกคน นี่แบบเป็นบ้าน เราจะคนละแบบ แซ่บ ผมน้อยๆ ก็ฟิลอย่างเงี้ยทุกคน ข้าวต้มครับข้าวต้มรวม หรอ มาทุกคนกินข้าว ขมพอดีเนาะ
ใช่ต้องสั่ง
บรรยากาศฝนเพิ่งหยุดตก แซ่บทุกคน ถึงห้องแล้วนะครับทุกคนก็ตูนก็ถ่ายเก็บบรรยากาศรวมๆให้ทุกคนดูนะครับ ก็พรุ่งนี้วันลอยกระทงก็ไปลอยกระทงกันนะครับ ก็กราบไหว้พระขอพรนะทุกคนเนาะก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวตูนจะเก็บบรรยากาศงานวันลอยกระทงที่ตูนไปออกบูธกับน้องแพรวไว้ให้ทุกคนดูนะครับ อาจจะแบบไม่ต่อเนื่องอะไรก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย